นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรายการ Jackyfreestyle นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศการตักบาตรเทโวนะครับ ตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดหลวงพ่ออี นะครับในเขตนี้ก็อยู่ในเขต ของทหารเรือด้วยนะครับก็มีข้าราชการทหารมาช่วยกันอำนวยความสะดวกแล้วก็ พระคุณเจ้าทั้งหลายก็เตรียมออก รับบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ข้าวต้มมัด วันนี้ก็เป็นบุญข้าวต้มมัดนะครับข้าวสารอาหารแห้งประเพณี วันนี้ผู้จัดรายการก็มีโครงการที่จะมาถ่ายทำนะครับการแสดงกลองยาวที่เขาจะมาช่วยในการแห่ข้าวต้มหาง แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอนะฮะเดี๋ยวจะต้องเช็คกันอีกทีหนึ่งว่า คณะกลองยาวไปติดฝนอยู่ที่แห่งใดนะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับเก็บภาพบรรยากาศภายในวัดหลวงพ่ออีมาฝากที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเจดีย์100 ปีของหลวงพ่ออี นะครับ ภายในก็บรรจุพระ อัฐิธาตุของหลวงพ่อแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุด้วย นะฮะ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่เป็นศาลาแดงๆอยู่นั้นหลังคาแดงๆอยู่นั้นก็เป็นวิหารหลวงพ่ออีนะฮะตอนนี้เราอยู่ จุดนี้ยังไม่สามารถไปถ่ายทำรายการได้แต่ว่าเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปชมในคลิป ไหว้หลวงพ่ออีในคลิปก่อนๆของผู้จัดรายการได้นะครับ หลังคาสีเหลืองก็เป็นวิหารทางเข้านะฮะ เป็นวิหารชั้นนอกนะครับส่วนหลังคา กระเบื้องสีแดงนะก็เป็นวิหารชั้นในที่เป็นที่ตั้งประดิษฐานของ พระประธานและก็ เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่ออีนะครับรูปเหมือนหลวงพ่ออี นะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพตรงอื่นกันต่อครับ ที่เห็นด้านหน้านี้ก็เป็น วิหารบุรพาจารย์นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของรูปเหมือนของครูบาอาจารย์ ที่เป็นเจ้าวาดตั้งแต่ในอดีตคือหลวงปู่อีเป็นต้นมาจนทั้งถึงเมื่อก่อนหน้านี้นะครับที่ท่านละสังขารไปนะครับเป็นวิหารทรงไทยสีขาวสวยงามมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสก็จะเข้าไปถ่ายเก็บภาพด้านในกันนะครับ ก็ร่วมบุญกัน 10 บาท
แม่นี่ไงใส่ผัก
ร่วมบุญกัน20 บาทนะสาธุสาธุอนุโมทามิ นี้พระคุณเจ้าก็มาใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ใส่ข้าวต้มหางนี่นะครับ3 อัน สาธุสาธุสาธุ พระเดชพระคุณหลวงพ่อรับแล้วสาธุ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เราจะใส่ด้วยครับสาธุขอขมานะครับสาธุ
โมทนาบุญด้วยครับคุณอา
สาธุครับสาธุ สาธุครับ สาธุครับพระอาจารย์แล้วบิณฑบาตอาหารที่ฉันแต่ละวันได้ยังฮะ
อ๋อคือวันนี้ไม่ได้บินครับ
วันนี้ไม่ได้บินงั้นโยมขออนุญาตถวายตั้งหากได้ไหมฮะสาธุสาธุ
วันนี้บินอาหารแห้งหมดเลย
ครับผมขออนุญาตนะครับสาธุ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเชิญเลยครับ
โยเตรียมอาหารไว้
เชิญเลยครับเชิญเลยว่างแล้วเชิญเลยครับขออนุโมทนาบุญกับ
ขึ้นมา
ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ข้าวสารใส่ข้าวต้มหางเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพเก็บภาพของวงกลองยาวที่มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอตัดภาพไปเลยนะครับ
หมาย
นี่ตามาแล้วนะเนื่องจากว่าติดฝนตาก็จะนำคณะกลองยาวมาตีถวายหลวงปู่นะครับ
ก็อาจจะต้องไปที่เดิมครับโดยที่นะครับตรงหน้าโรงเรียนพระพุทธเจ้านะครับ มีโต๊ะอยู่ในร่มก็คอยสักระยะหนึ่งครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เดินรอบตลาดแล้วหนึ่งรอบและเดินเข้าวัดบางประตูใจเลยครับตอนนี้ก็ให้มีหน้าที่ของญาติ
ดีวันดีวันดี
ท่านไปหน่อย น่าจะสักสองเพลง
เอาเตไปมารถเปียกฝนเดี๋ยวที่กองแฉะหมด
แล้วไปไหนต่อคุณตา
เตมารถ
อ๋อตีบนรถนะครับ
เตมารถ
ตีบนรถ ตีบนรถเอามีล้อไหม
ไม่งั้นฝนมันเปียก
ใช่ใช่ ที่กองนั่นหมด
ถ้าใช้แต่ซ้ายถ้าใช้แต่ขวาถ้าหมากระโดดกัดไปหูน้องลงสาม
เอาระวังที่ไอ้ช้างไอ้น้าเข้าไปเดี๋ยวขี้กองเปียกเปียกแล้วมันแฉะ ตีไม่ได้ไอ้น้าเข้าไป
ครับ
ไอ้น้าเข้าไป
ถ้าฝนตาเบาๆก็
กองอยู่ใน
เข้าไป
ขออนุญาตถ้าไม่มี
กองอยู่ใน
ไอ้น้อง
ร่มนะครับ ก็
กอง
ไอ้น้อง
ตั้งที่โต๊ะได้เลยครับโต๊ะที่
อยู่ใน
เรื่องไป
อยู่กลางแจ้งครับ อาจจะเปลี่ยนคนที่เป็นข้าเป็นร่มก็
กองอยู่
จะดีนะครับ
ไอ้น้องไอ้น้องไป
รอให้พระคุณของพระคุณเจ้าได้เดินรอบตลาด
ไป
เดี๋ยวคุณตาก็จะตีบนรถนะครับ
รอบ เสร็จแล้วก็จะเข้าทางประตู
อย่ากอง
เนื่องจากว่ากลัว
เดี๋ยว
สงฆ์กลางเดิน
ที่กองเละ
นะครับเสร็จ
ที่กอง
ก็จะมา
เห็นไหม
ตา
รับบาตรพระอีก
ขึ้นข้างบน
ใน
ถ้าจะถ่ายรูปถ่ายอะไรนี่มันถ่ายในโดมเนี่ย
วัด ท่านที่ได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาก็ขออนุญาตเตรียมที่แจกนะครับตั้งที่โต๊ะได้เลยนะครับอาจจะเปลี่ยนน้ำมากนะครับก็เนื่องจากว่า
โดม เข้าไป อย่าฉีกของเปียกรถ
นะครับก็ที่ยืนกลัวจะมา
ขึ้นรถแล้ว ก็จะ
โนรู
ไปตีบนรถ
บนบ้านก็ขออนุญาตนะครับนั่นแหละครับคือ
ระวังกองลูก
ความตั้งใจของสายบุญใจบุญทุกท่านนะครับที่อยากจะทำบุญตักบาตร
กองลูกที่รถตีแตกระวังหน่อยลูกนะ
เทโวโรหนะในปีนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญใหญ่ที่มีโอกาส นอกจากเราทำบุญตักบาตรในแต่ละวันแล้ววันนี้ก็ถือว่าดีวันแรมหนึ่งครับเดือน11ที่พระเจ้า
อย่าลืมหัวหน้าวงไม่ได้นะ หน้าวง
นั้น ก็
โอเคถอยเลย
ลงมาจาก พระดาวดึงส์ลงมาเพื่อจะโปรด
ประคองตาไว้ด้วยนะจับตาไว้ด้วยจับตาไว้
แต่กับ อัคร ที่จะรอนำ
ชื่อวงอะไรอ่ะ
ไปที่โดมสีเหลืองครับไปโดมสีเหลืองได้เลยนะครับ
ชื่อวงอะไร อันนี้ชื่อวงอะไรครับ
โดมสีเหลืองตรงหน้ากุฏิเจ้าว่าได้เลยนะครับเดี๋ยวพระพุทธเจ้าครับผมทราบครับไปโดมสีเหลืองเลยนะครับ
ฮะ ดาวชุมชน เยี่ยม ถอยเลย
ท่านที่อยู่ด้านนอกถ้ามีร่มแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่มีร่มนะครับยืนที่โดมสีเหลืองครับหน้ากุฏิเจ้าว่ามีต้องเชิญนะครับ มีโต๊ะมีเก้าอี้นะครับร้อยเพื่อจะรอพระคุณเจ้ารอรับบาตรนะครับรอรับบาตร
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปการออกมา ร่วม พิธีตักบาตรเทโวโรหณะและชมการแสดงกลองยาวของคุณตาประชุมบุญอินในวันนี้คงจะทำให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมมีความสุขใจมีความปิติอิ่มเอิบใจในบุญและประทับใจในการแสดงของคุณตาไม่น้อยนะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปตอนใหม่ๆออกสู่ระบบด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับพบกันในคลิปหน้าครับผม
ครับเสร็จจากงานนี้แล้วนะครับตักบาตรเทโว วันนี้แล้วก็วันที่11
สวัสดีครับ